สวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังรับชมการถ่ายทอดสดผ่านไลฟ์ Facebook SET Thailand ค่ะ กลับมาติดตามกันอีกครั้งนะคะ เมื่อมีพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรก ทั้งในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และตลาดหลักทรัพย์ MAI เราจะมาเจอกันผ่านสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ ให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงภาพบรรยากาศในการเข้ามาซื้อขายหลักทรัพย์ของหุ้นน้องใหม่กัน แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ในช่วงนี้ทำให้เราต้องเพิ่มความระมัดระวัง ใส่ใจเรื่องการรักษาระยะห่าง และงดเว้นการรวมกลุ่มกันของคนจำนวนมาก เราจึงจัดพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย กันในรูปแบบออนไลน์กันค่ะ และวันนี้เป็นพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของบริษัท HENG Leasing and Capital จำกัดมหาชน มีชื่อย่อหลักทรัพย์ว่า HENG นะคะ จดทะเบียนในกลุ่มธุรกิจการเงินหมวดเงินทุนและหลักทรัพย์ค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะที่ฉันจะตัดภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงความพร้อมของผู้บริหารจากทั้ง 3 องค์กร ที่มีความพร้อมในการจะกล่าวพิธีเปิดในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ขอสวัสดีผู้บริหารทั้ง 3 ท่านและยินดีต้อนรับค่ะ และขณะนี้พิธีการของเราพร้อมแล้วนะคะ ดิฉันขอเชิญทุกท่านร่วมแสดงความยินดีในโอกาสที่บริษัท HENG Leasing and Capital จำกัดมหาชน เข้าเปิดตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเป็นวันแรกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ดิฉันจะขอเชิญทุกท่านรู้จักกับ HENG เพิ่มเติม ผ่านทางวิดีทัศน์ที่จะนำเสนอต่อไปนี้ ขอเชิญทุกท่านรับชมค่ะ
บายดีไหมอะครับนี่
สำบายดีบ่ กินข้าวแล้วบ่
วันนี้เป็นจะไดพ่อง มีหยังฮึจ่วยเหลือก็บอกเน้อ
คำทักทายง่ายๆ แต่จริงใจ เข้าถึงกันได้เหมือนเพื่อนที่รู้ใจกันมาอย่างยาวนาน คือสิ่งที่เรา HENG ลิสซิ่งสั่งสมและยึดถือปฏิบัติต่อลูกค้าตั้งแต่เริ่มก่อตั้งจนมาถึงทุกวันนี้ และจะเป็นเช่นนี้ตลอดไป เพราะเรารู้ใจและจริงใจเพื่อให้ใครๆก็กู้ได้ที่ HENG
แล้ว HENG ลิสซิ่งคือผู้ใด
บริษัท HENG ลิสซิ่งแอนด์แคปิตอลจำกัดมหาชน ผู้ให้บริการทางการเงินที่เป็นที่นิยมชมชอบของลูกค้าในแต่ละท้องถิ่น สร้างโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบอย่างเป็นธรรม HENG ลิสซิ่งก่อตั้งและดำเนินธุรกิจด้วยประสบการณ์ และวิสัยทัศน์ของทีมผู้บริหารมากกว่า 20 ปี ที่เกิดจากการรวมกลุ่มธุรกิจการเงิน 4 กลุ่มในภาคเหนือ ที่มีความเชี่ยวชาญ รู้จริง เข้าใจ และรู้ใจถึงความต้องการทางการเงินที่หลากหลายของลูกค้าท้องถิ่น และพร้อมตอบสนองด้วยผลิตภัณฑ์ทางการเงินหลากหลายรูปแบบ ด้วยบริการที่มีมาตรฐานระดับสากล จากบุคลากรมืออาชีพ ที่ให้บริการด้วยความจริงใจ โปร่งใส และเป็นธรรม เพื่อประโยชน์สูงสุดของลูกค้า
ตี้ HENG หื้อบริการหยังพ่อง
เฮงลิสซิ่งแอนด์แคปิตอลเราให้บริการทางการเงินแบบครบวงจร ด้วยผลิตภัณฑ์อันหลากหลาย อาทิ สินเชื่อที่มีหลักประกัน ประกอบด้วย สินเชื่อเช่าซื้อ สินเชื่อส่วนบุคคล ภายใต้การกำกับที่มีทะเบียนรถเป็นประกัน และสินเชื่อที่มีบ้านและที่ดินเป็นประกัน สินเชื่อที่ไม่มีหลักประกัน ประกอบด้วย สินเชื่อส่วนบุคคล ภายใต้การกำกับที่ไม่ใช่สินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นประกัน และสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ และยังรวมไปถึงการให้บริการนายหน้าประกันวินาศภัย และประกันชีวิต ผ่านเครือข่ายสาขา
แล้วไซถึงได้มี HENG ในวันนี้ได้อะ
จากประสบการณ์ในการให้บริการสินเชื่อแก่คนท้องถิ่นมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน เรามีความเข้าใจ รู้ใจ ในทุกความต้องการของลูกค้า ซึ่งเกิดจากการทำงานอย่างใส่ใจของทีมบุคลากรในท้องถิ่น ที่ HENG ลิสซิ่งเราเน้นขยายพอร์ตสินเชื่ออย่างยั่งยืน ช่วยวางแผนให้ลูกค้าสามารถผ่อนชำระได้จริง อีกทั้งยังมีเครือข่ายผู้ประกอบการเต็นท์รถมือสองและนายหน้ากว่า 5,100 ราย ที่มีส่วนช่วยให้คำแนะนำผลิตภัณฑ์สินเชื่อ และบริการที่เหมาะสม ตอบสนองกับพฤติกรรมความต้องการลูกค้าได้ด้วยความจริงใจ เรายังมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการเงินแบบครบวงจร ควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพการให้บริการ เพิ่มประสิทธิภาพบุคลากร และส่งเสริมการนำเทคโนโลยีทันสมัย มาใช้เพื่อเพิ่มศักยภาพ ทั้งในด้านการดำเนินธุรกิจ และการให้บริการ ได้รับการรับรองมาตรฐานในระดับสากล ISO 27001 ระบบบริหารจัดการความมั่นคงปลอดภัยของสารสนเทศ รวมถึงส่งเสริมการพัฒนาระบบดูแลลูกค้า เพื่อให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในยุคดิจิทัลอย่างต่อเนื่อง ที่ HENG ลิสซิ่งผู้บริหารและทีมงานทุกคน มุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจที่โปร่งใสและเป็นธรรม เราเป็นหนึ่งในองค์กรที่เข้าร่วมกับแนวร่วมต่อต้านคอร์รัปชันของภาคเอกชนไทย หรือ CAC เพื่อแสดงออกถึงความจริงใจในการดำเนินธุรกิจต่อทุกภาคส่วนอีกด้วย ก้าวต่อไปของ HENG เป็นอย่างไร HENG เราจะยืนหยัดในการนำเสนอผลิตภัณฑ์แบบครบวงจร ด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใส จริงใจ อย่างเสมอต้นเสมอปลาย และพร้อมเป็น partner ด้านการเงิน ที่รู้ใจคนท้องถิ่นในทุกจังหวะของชีวิต เพื่อให้เราเติบโตเคียงข้างกันไปอย่างยั่งยืน บริษัท HENG ลิสซิ่งแอนด์แคปิตอลจำกัดมหาชน
และนี่ก็เป็นภาพรวมการดำเนินธุรกิจของบริษัท HENG Leasing and Capital จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น HENG นั่นเองนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นอีกหนึ่งพิธีการสำคัญในวันนี้คือช่วงพิธีลงนามค่ะในโอกาสสำคัญนี้ดิฉันขอเรียนเชิญคุณสุธานทิพย์พิสิทธิ์บรรทูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท HENG Leasing and Capital จำกัดมหาชนเพื่อลงนามโดยในภาพอีกสักครู่นะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นถึงเกียรติบัตรและโล่แสดงความยินดีสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการซึ่งทางตลาดหลักทรัพย์ได้จะส่งไปล่วงหน้าแล้วนะคะในตอนนี้ดิฉันขอเรียนเชิญคุณสุธานทิพย์ค่ะ ในภาพแรกนะคะขอเรียนเชิญคุณสุธานทิพย์จรดปากกาแล้วมองกล้องไว้สักครู่นะคะ และขอเรียนเชิญลงนามได้เลยค่ะ การลงนามในครั้งนี้นับเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์อย่างเป็นทางการของพิธีการในวันนี้ด้วยนะคะขอขอบพระคุณคุณสุธานทิพย์ค่ะ และนี่คือความตั้งใจของ HENG ในการเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการในวันนี้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณคุณสุธานทิพย์ค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญดร.ภากร ปีตธวัชชัยกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกล่าวแสดงความยินดีกับ HENG ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้บริหารบริษัท HENG ลิสซิ่ง แอนด์ แคปิตอล จำกัดมหาชน ผู้บริหารบริษัทที่ปรึกษาทางการเงิน และผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญ แขกผู้มีเกียรติ สื่อมวลชนและนักลงทุนทุกท่าน นับเป็นโอกาสที่น่ายินดีที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ต้อนรับ บริษัท HENG ลิสซิ่ง แอนด์ แคปิตอล จำกัดมหาชน ซึ่งใช้ชื่อย่อหลักทรัพย์ว่า HENG เข้าเป็นบริษัทจดทะเบียน โดยจะเริ่มซื้อขายหลักทรัพย์วันนี้เป็นวันแรก ในกลุ่มอุตสาหกรรมธุรกิจการเงิน หมวดธุรกิจเงินทุนและหลักทรัพย์ ด้วยมูลค่าหลักทรัพย์ณราคา IPO 7,429 ล้านบาท HENG เป็นผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถมือสอง และสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ ที่เริ่มมาจากการรวมตัวของผู้ให้บริการสินเชื่อ 4 รายใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้ชื่อ HENG ลิสซิ่ง ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าในภาคเหนือ ด้วยความเชี่ยวชาญในการให้บริการสินเชื่อกว่า 20 ปี การเพิ่มผลิตภัณฑ์สินเชื่อให้หลากหลาย และขยายการให้บริการครอบคลุมทั่วทั้งภูมิภาค จึงเป็นกลยุทธ์สำคัญที่จะผลักดันให้ HENG เกิดการเติบโตอย่างต่อเนื่อง การเข้าจดทะเบียน ในตลาดหลักทรัพย์ของ HENG ในวันนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างความแข็งแกร่งทางการเงิน และการพัฒนาระบบงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน เพื่อต่อยอดการเป็นหนึ่งในผู้นำ ของการให้ธุรกิจบริการสินเชื่อเช่าซื้อ และสินเชื่อสำหรับรายย่อย ดังสโลแกนของบริษัทที่ว่า รู้ใจและจริงใจให้ใครๆก็กู้ได้ ผมเชื่อว่า ด้วยวิสัยทัศน์ ความสามารถและประสบการณ์ของคุณสุธานทิพย์ พิสิทธิ์บรรทูลที่มีความเชี่ยวชาญด้านสินเชื่อและบริหารความเสี่ยง และคณะผู้บริหารที่ต้องการให้ HENG เป็นผู้ให้บริการทางการเงิน ที่ได้รับความไว้วางใจของลูกค้าในแต่ละท้องถิ่น โดยยึดหลักจริยธรรมและบรรษัทภิบาลที่ดี ให้ความสำคัญกับพนักงานทุกระดับ จะนำพาบริษัทให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน สร้างผลตอบแทนที่ดีแก่ผู้ลงทุน และเป็นกลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศต่อไป สุดท้ายนี้ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยขอขอบคุณที่ปรึกษาทางการเงิน ผู้จัดการการจัดจำหน่าย ตัวแทนจำหน่ายหุ้น ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆ ที่ช่วยสนับสนุนครั้งนี้ ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณดร.ภากร ปีตธวัชชัยค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณพงศักดิ์พฤกษ์ไพศาลกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนกล่าวแสดงความยินดีกับ HENG ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินและผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจำหน่ายขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เรียนท่านผู้บริหารและกรรมการบริษัท HENG ลิสซิ่ง แอนด์ แคปิตอล จำกัดมหาชน และสื่อมวลชนที่ชมการถ่ายทอดสดทุกท่าน ผมในฐานะของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชน ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงิน และผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายของบริษัท HENG ลิสซิ่ง แอนด์ แคปิตอล จำกัดมหาชน ผมขอแสดงความยินดี ในการที่บริษัท HENG ลิสซิ่งได้เข้าเป็นหลักทรัพย์จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเป็นวันแรก ในการระดมทุนครั้งนี้จะช่วยให้บริษัทขยายธุรกิจของ HENG ลิสซิ่ง และเป็นการสร้างโอกาสให้ประชาชน ได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนที่เป็นธรรมและโปร่งใส ด้วยมาตรฐานการบริการที่ดี และประสบการณ์ความเชี่ยวชาญในการดำเนินธุรกิจการให้สินเชื่อมายาวนานกว่า 20 ปี ทำให้มีความคุ้นเคยและเข้าใจพฤติกรรมความต้องการของเงินทุนของลูกค้าในแต่ละท้องถิ่นเป็นอย่างดี บริษัท HENG ลิสซิ่งมีศักยภาพในการดำเนินธุรกิจที่แข็งแกร่ง และมีกลยุทธ์ที่จะผลักดันการเติบโตผ่านการขยายสาขาไปยังภูมิภาคอื่นๆเพิ่มเติม รวมถึงยังลงทุนในด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งช่วยสนับสนุนขีดความสามารถในการแข่งขัน เพื่อให้ HENG ลิสซิ่งนำเสนอผลิตภัณฑ์สินเชื่อที่มีความหลากหลาย ตอบสนองความต้องการแหล่งเงินทุนให้แก่ลูกค้าในแต่ละท้องถิ่น ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยขยายฐานลูกค้าให้มากขึ้น และผลักดันพอร์ตสินเชื่อไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ในปี 2566 เพื่อก้าวสู่การเป็นหนึ่งในผู้นำให้บริการสินเชื่อครบวงจรของประเทศไทย สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณคณะผู้บริหารและกรรมการบริษัท HENG ลิสซิ่ง แอนด์ แคปปิตอล จำกัดมหาชน ที่ไว้วางใจให้บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน และเป็นผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายในครั้งนี้ รวมถึงทีมงานทุกท่านที่มีส่วนช่วยในการเสนอขายครั้งนี้ให้ประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ผมหวังว่าบริษัท HENG ลิสซิ่ง จะเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานดีและได้รับความสนใจจากนักลงทุน อย่างแน่นอนขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณคุณพงศักดิ์พฤกษ์ไพศาลค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณสุธานทิพย์พิสิทธิ์บรรทูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท HENG ลิสซิ่ง แอนด์ แคปปิตอล จำกัดมหาชน กล่าวในโอกาสที่ HENG เปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ท่านผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชน ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินและผู้จัดการการจำหน่ายและรับประกันการจำหน่าย สื่อมวลชนและผู้รับชมการถ่ายทอดสดทุกท่านค่ะ ในนามของบริษัท HENG ลิสซิ่ง แอนด์ แคปิตอล จำกัดมหาชนหรือ HENG รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เข้าเป็นสมาชิกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย จากการนำหุ้น HENG เข้าทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เป็นวันแรก ซึ่งถือเป็นก้าวที่สำคัญของบริษัท ในการสร้างความเติบโตอย่างยั่งยืนให้แก่องค์กร บริษัท HENG ลิสซิ่ง แอนด์ แคปิตอล จำกัดมหาชน เป็นผู้ดำเนินธุรกิจสินเชื่อรายใหญ่ในภาคเหนือ ภายใต้แบรนด์ HENG ลิสซิ่ง ซึ่งมีประสบการณ์ความเชี่ยวชาญในธุรกิจให้สินเชื่อมายาวนานกว่า 20 ปี เรามุ่งพัฒนาธุรกิจด้วยความจริงใจเข้าใจ เพื่อสร้างโอกาสและความเท่าเทียมในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนให้แก่คนในท้องถิ่น ภายใต้หลักการให้บริการที่เข้าใจเป็นธรรม โปร่งใส คำนึงถึงประโยชน์สูงสุดให้แก่ลูกค้า บริษัทพร้อมที่จะเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน โดยมีเป้าหมายก้าวสู่ ผู้นำการให้บริการสินเชื่อที่ครบวงจรในประเทศไทย เพื่อเป็นผู้ให้บริการทางการเงิน ที่ตอบสนองความต้องการลูกค้าในแต่ละท้องถิ่นได้เกินความคาดหมาย เราจึงมุ่งยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันในการให้บริการแก่ลูกค้า ทั้งพัฒนาผลิตภัณฑ์สินเชื่อที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้า เข้าใจและเข้าถึงความต้องการได้อย่างแท้จริง การเปิดสาขาใหม่ๆเพิ่มเติม การลงทุนพัฒนาระบบเทคโนโลยีไอที ควบคู่กับการพัฒนาบุคลากรให้มีความเป็นมืออาชีพ และนำเสนอผลิตภัณฑ์สินเชื่อที่เหมาะสมกับลูกค้าได้ และสุดท้ายนี้ดิฉันต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่ได้ให้คำปรึกษาและให้การสนับสนุนการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และขอให้คำมั่นว่า คณะผู้บริหารตลอดจนทีมพนักงานทุกคนจะทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ และรับผิดชอบต่อผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่ายภายใต้หลัก ธรรมาภิบาลสุจริตโปร่งใส เพื่อนำพาองค์กรไปสู่การเติบโตที่ทุกฝ่ายตั้งใจ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณคุณสุธานทิพย์พิสิทธิ์บรรทูลค่ะ และในตอนนี้ดิฉันขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของ HENG ซึ่งผู้บริหารที่จะร่วมพิธีเปิดในช่วงนี้ ตอนนี้ทุกท่านรอประจำอยู่จากองค์กรของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยตามที่เห็นอยู่ในภาพค่ะ เฟรมสดจากทาง HENG ค่ะ ภาพด้านบนทางซ้ายนะคะ ผู้บริหารจากบริษัท HENG ลิสซิ่งแอนด์แคปิตอลจำกัดมหาชน ท่านแรก ศาสตราจารย์ ดร.สุรพล นิติไกรพจน์ ประธานกรรมการบริษัทและกรรมการอิสระค่ะ ถัดมาค่ะ คุณวิชัย สุภสาธิตกุล ผู้ร่วมก่อตั้ง กรรมการผู้จัดการใหญ่และกรรมการบริษัทค่ะ ท่านที่ 3 คุณสุธานทิพย์พิสิทธิ์บรรทูล ประธานกรรมการบริหาร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการบริษัทค่ะ ถัดมาค่ะ คุณณัฐติรุต วันวิมลพงศ์ กรรมการอิสระและกรรมการตรวจสอบ คุณพัฒพงษ์ผาทอง ผู้ร่วมก่อตั้งและกรรมการบริษัทค่ะ ถัดมานะคะ คุณกิตสมิทธรัตนสิริทรัพย์ ผู้ร่วมก่อตั้ง คุณบรรยงไพศาลจิรกร ผู้ร่วมก่อตั้งค่ะ ถัดมานะคะ คุณบัณฑิต สุภสาธิตกุล กรรมการบริษัท และเป็นผู้รับหน้าที่สั่นระฆังในพิธีการวันนี้ด้วยนะคะ และถัดมาท่านสุดท้ายค่ะ คุณธนัสสรรัตนสิริทรัพย์ กรรมการบริษัทค่ะ และเฟรมสดจากทาง HENG ภาพด้านบนทางขวานะคะ ขอยินดีต้อนรับคณะผู้บริหารจากบริษัท HENG ลิสซิ่ง แอนด์ แคปิตอล จำกัดมหาชน จากจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะ เฟรมด้านล่างจากซ้ายไปขวาค่ะ ดิฉันขอแนะนำผู้บริหารเพิ่มเติมที่จะร่วมในพิธีเปิดนะคะ คุณพงศักดิ์พฤกษ์ไพศาล กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนค่ะ เฟรมกลางค่ะ ดร.ภากร ปีตธวัชชัย กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ และคุณแมนพงษ์เสนานรงค์ รองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ เนื่องจากระบบในการซื้อขายเป็นระบบแรนดอมนะคะ ในช่วงนี้ดิฉันจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจของบริษัท HENG Leasing and Capital จำกัดมหาชนค่ะ โดย HENG นะคะทำธุรกิจเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถมือสอง สินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย ประเทศสินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นหลักประกัน หรือสินเชื่อจำนำทะเบียนค่ะ และนายหน้าประกันภัยและประกันชีวิต ภายใต้ชื่อ HENG Leasing ซึ่งเกิดขึ้นจากการรวมตัวกันนะคะของผู้บริการสินเชื่อ 4 รายใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่ ด้วยประสบการณ์ค่ะที่มีมามากกว่า 20 ปี ผลิตภัณฑ์สินเชื่อและบริการที่หลากหลาย ครบวงจร และยังมุ่งเน้นการขยายสาขาให้ครอบคลุมพื้นที่ศักยภาพทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลนะคะเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2564 มี 451 สาขาใน 52 จังหวัดค่ะ ตอบสนองต่อความต้องการสินเชื่อของลูกค้าทุกกลุ่มเลยนะคะ เพื่อให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนนั่นเองค่ะ และในตอนนี้นะคะ พร้อมแล้วนะคะ ซึ่งเราก็ยังรอสัญญาณอยู่นะคะ และบัดนี้ได้เวลาที่ HENG พร้อมเปิดการซื้อขายแล้วค่ะ เรามาให้สัญญาณพร้อมกันเลยนะคะ 5 4 3 2 1 ขอแสดงความยินดีกับบริษัท HENG ลิสซิ่งแอนด์แคปิตอลจำกัดมหาชนค่ะ ด้วยราคาเปิดตลาด 3 บาท 20 สตางค์และล่าสุดราคาปรับตัวเพิ่มขึ้น 64.1% ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับบริษัท HENG ลิสซิ่งแอนด์แคปิตอลจำกัดมหาชนด้วยนะคะ ในตอนนี้ค่ะ ขอเชิญผู้บริหารทุกท่านค่ะ ได้มองกล้องสักครู่นะคะ ให้เรานั้นได้เก็บภาพแห่งความประทับใจค่ะ อีกหนึ่งวันนะคะ ที่วันนี้บริษัท HENG ลิสซิ่งแอนด์แคปิตอลจำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น HENG ได้เข้าทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการในวันนี้นะคะ ราคาของ IPO price เนี่ย1บาท95 สตางค์ตอนนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ 14.1% นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความพร้อมนะคะของทางบริษัท HENG Leasing and Capital จำกัดมหาชนนะคะในการเข้ามาซื้อขายแล้วก็เป็นหุ้นน้องใหม่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยวันนี้กันด้วยนะคะ อีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดภาพให้กับทางศาสตราจารย์ดร.สุรพลนะคะ ได้กล่าวกับทางผู้ลงทุนรวมถึงผู้ที่สนใจ ติดตามอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตของหุ้น HENG กันในวันนี้ด้วยนะคะ วัตถุประสงค์หลักๆในการลงทุนของหุ้น HENG ก็คือว่าจะขยายธุรกิจการให้บริการสินเชื่อค่ะ จะพัฒนาระบบทางด้าน IT นะคะ มุ่งมั่นก้าวสู่การเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อชั้นนำที่มีผลิตภัณฑ์สินเชื่ออย่างครบวงจรค่ะสำหรับนักลงทุนที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ด้วยนะคะ ในหลากหลายช่องทางเดี๋ยวในตอนนี้ขอเรียนเชิญศาสตราจารย์ดร.สุรพลนิติไกรพจน์ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ในนามของคณะกรรมการและคณะผู้บริหารของบริษัท HENG ลิสซิ่ง แอนด์ แคปปิตอล จำกัดมหาชน ผมขอกราบขอบพระคุณนักลงทุนทุกท่านที่ได้ให้ความเชื่อมั่นในศักยภาพการดำเนินธุรกิจของบริษัท ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาที่ผมได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมกับทางบริษัทนั้น ผมได้เห็นถึงความตั้งใจของกลุ่มผู้ถือหุ้นเดิมทุกท่าน ทั้งกลุ่มทวี HENG กลุ่มพัฒนสิน กลุ่มมิตรเอื้ออารี และกลุ่มสินปราณี รวมตลอดจนถึงพนักงานของบริษัท HENG ทุกคนในองค์กรนี้ ที่มีความมุ่งมั่นที่จะให้บริการสินเชื่อแก่ประชาชนอย่างจริงใจ โดยพัฒนาขีดความสามารถในการดำเนินธุรกิจในทุกๆมิติ เพื่อให้เราเป็นผู้บริการทางการเงินที่สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างรอบด้าน สามารถที่จะสร้างโอกาสการเข้าถึงแหล่งเงินทุนให้แก่พี่น้องประชาชนด้วยความเป็นธรรม การเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในวันนี้ ถือเป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญของ HENG ที่เราต้องการจะพัฒนาประสิทธิภาพการให้บริการให้ดียิ่งขึ้น โดยใช้ประสบการณ์ ความรู้ความสามารถและความเข้าใจในพฤติกรรมของลูกค้าแต่ละท้องถิ่น เพื่อจะนำพา HENG ไปสู่จุดมุ่งหมายที่วางไว้ให้เติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป ขอกราบขอบพระคุณครับ
ขอขอบพระคุณศาสตราจารย์ดร.สุรพลนิติไกรพจน์นะคะ สุดท้ายนี้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและบริษัท HENG Leasing and Capital จำกัดมหาชน ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีในโอกาสพิเศษนี้ อย่าลืมนะคะว่าครั้งต่อไปทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ หรือว่าทางตลาดทรัพย์ MAI นั้นจะมีหุ้นน้องใหม่ตัวไหนเข้ามาจดทะเบียน ก็สามารถที่จะติดตามกันได้นะคะ ผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของ SET Thailand วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีค่ะ
เฮงลิสซิ่งแอนด์แคปิตอลจำกัดมหาชน เกิดขึ้นจากการรวมตัวของผู้ประกอบธุรกิจสินเชื่อรายใหญ่ 4 รายในภาคเหนือ ซึ่งมีประสบการณ์มานานกว่า 20 ปี ด้วยผลิตภัณฑ์สินเชื่อที่หลากหลาย ทั้งที่มีหลักประกันและไม่มีหลักประกัน เราสามารถตอบสนองความต้องการของผู้กู้ได้ทุกกลุ่มบนเงื่อนไขสินเชื่อที่ยืดหยุ่น อีกหนึ่งจุดแข็งคือความสัมพันธ์ที่ดีอย่างยาวนาน กับเต็นท์รถและนายหน้ามากกว่า 5,100 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนสาขาของเราที่จะช่วยแนะนำลูกค้าได้เช่นกันค่ะ การเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์จะทำให้เรามีมาตรฐานในการทำธุรกิจ เรามีเป้าหมายจะขยายสาขา 830 สาขาและขยายพอร์ตสินเชื่อ 14,800 ล้านบาทในปี 2566 ค่ะ นอกจากนี้เรามีเป้าหมายที่จะพัฒนา Back End และซอฟต์แวร์ต่างๆ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงด้านผลิตภัณฑ์ใหม่ ให้สอดคล้องต่อการแข่งขัน รวมถึงการพัฒนา mobile application ขอให้นักลงทุนมีความเชื่อมั่นว่า HENG จะสามารถเติบโตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ